ข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวล็อกประตูอัจฉริยะรุ่น Choice ราคาเพียง 9,900 บาท 30 สายแรกที่โทรเข้ามา รับเพิ่ม smart key อีก 3 อันฟรีทันที สำหรับรุ่นเกตแมนราคาเพียง 11,900 บาท 30 สายแรกรับฟรี smart key เพิ่มอีก 1 ตัว หมดปัญหาเรื่องกุญแจ เมื่อใช้ตัวล็อกประตูอัจฉริยะโทร 0884971551 0884971551
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่นทาง MV Bangkok Today ออกอากาศจากกรุงเทพประเทศไทย ไปทั่วโลกครับพี่น้องประชาชนคนไทย หลายท่านได้ให้ความสนใจและก็โทรแจ้งมา ทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่สำนักงานก็ขอบคุณทุกท่าน ถ้าหากท่านมีความประสงค์จะรับข่าวจากพวกเราเป็น SMS ก็เรียนว่า DTAC กับ AIS กดดอกจัน 4268017 ตามด้วย 11 รับข่าวจากพวกเราได้ทันที นอกจากนั้นท่านที่ถือ True Move ก็เพียงแต่พิมพ์ตัว A ส่งมาที่ 4268017 ก็จะได้รับข่าวจากพวกเรารบกวนท่านเพียงหนึ่งเดือนเดือนหนึ่ง29 บาทเท่านั้นเอง อันนั้นเป็นข่าวสารที่ได้จากพวกเรา ข่าวที่มีไปจากพวกเราที่ส่งถึงท่านทุกวันเนื่องจากรายการนี้มีเพียงคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่ง ที่ผม กับท่านอาจารย์วันชัยท่านสวเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ก็จะได้นำเรื่องที่น่าสนใจมาเรียนท่านผู้ชม เป็นรายการสนทนากันในเชิงการเมือง ก็ไม่ถือขั้นว่าเป็น hard talk เพราะว่าสาระที่แท้จริงที่เรานำเสนอเนี่ย จะเป็นเรื่องความถูกต้องความชอบธรรม ที่อยู่บนหลักของประชาธิปไตยที่เราเชื่อว่า เป็นหลักที่แท้จริงเป็นหลักที่เป็นสากลและเป็นหลักที่ประเทศไทย ควรจะเดินตาม วันนี้ผมขอเชิญท่าน ผู้ชม พบกับท่านอาจารย์วันชัยพรหมภาและก็ท่านสวเรืองไกร ลีกิจวัฒนะทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านเรืองไกรท่านอาจารย์วันชัยครับวันนี้ผมอยากตั้งหัวข้อว่าการ แก้ไขรัฐธรรมนูญกับอนาคตของประเทศไทย ซึ่งขออนุญาตพูดต่อจากเมื่อคืนวันเสาร์เนื่องจากว่า มีหลายประเด็นที่ท่านอาจารย์วันชัยพูดไว้ก็ยังไม่จบดี ความจริงเรื่องนี้ถ้าจะแนะนำเอกสารกันหน่อยหนึ่ง อาจารย์วันชัยก็ยินดีแจก ถ้าจะรับไปหลายฉบับเพื่อไปให้ข้อมูลกัน เดี๋ยว เราจะพิมพ์เป็น เอกสาร ให้ความรู้กันแล้วกัน
ครับ
เรื่องนี้น่าสนใจครับเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมหกรรมหลอกประชาชนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันพอดี แต่อาจารย์วันชัยเขียนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคม 2540 ก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน <laughs> ที่เรียกกันนะ ออกวันที่ 11 ตุลาคม
ผมจำไม่ได้ออกเมื่อไหร่
2540 อันนี้เขียนไว้ก่อน
11 ตุลา
ผมมานั่งอ่านดูก็รู้สึกว่าอาจารย์วันชัยคิดล่วงหน้าไว้ประมาณ หลายปีแล้ว จนมาถึงวันนี้รัฐธรรมนูญ เปลี่ยนมาอีกหนึ่งฉบับแล้วเป็น 2550 แล้ว
เขียนไว้บอกว่าออกมาก็ถูกฉีกทิ้งตอนนี้ฉีกไปเรียบร้อยแล้ว
อาจาร ย์วันชัยเป็นหมอดูทางการเมืองที่ค่อนข้างจะแม่น
ก็ปรากฏว่าเขียนมา
<laughs> ก็คือพูดไว้
ล่วงหน้าถูกทุกเรื่องเลยครับ
เมื่อ ก่อนทั้งรัฐธรรมนูญ 2540 ก่อนทั้งรัฐธรรมนูญ 2550 พูดไว้ถูกหมดก็เลยเรียนว่าวันนี้จะขอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่า เอาเป็นหัวข้อรัฐธรรมนูญกับปัญหา หรือกับอนาคตของประเทศไทยไม่เรียกว่าปัญหา
ครับ
ก็มีข่าวใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านคงจะติดตามแล้ว ว่าพันธมิตรก็คงจะมาแน่คงมาประท้วงท่าน
นั่นเดี๋ยว <laughs> ไปกันใหญ่
เรืองไกร กับคณะที่จะมีการประชุมกันวันที่ 23 24 มั้งบรร
ครับ
จุแล้วนะ บรรจุวาระนะ
อืม
บรรจุแล้วครับ
ประชุมร่วม2สภานะครับ
สองสภาต้องสองสภา
เห็นว่าคราวก่อนองค์ประชุมไม่ครบวันที่ 23 24 จะครบแล้วครับ
ก็ น่าห่วงอยู่ นะครับน่าห่วงอยู่เหมือนกัน
ได้ฟังท่านเรืองไกรวิเคราะห์ในสภาหน่อยนึง
ครับ
ผมเห็นท่านเขียนลงในบางกอกทูเดย์แล้วแหละ
ครับ
อ่านแล้วว่ามีปัญหาเรื่องนี้อยู่
เรื่ององค์ประชุม
องค์ประชุมนะ
นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าก็2 สัปดาห์ที่ผ่านมาวันอังคาร
ล่มเลย
นะครับล่มทั้งคู่
ครับ
นะครับ
<laughs> ทั้งคู่เลย
ก็
มันมีปัญหาอะไร
ล่มทั้ง 2 วัน
ในนั้น
นะครับเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
อ้างยังไง
เวลามาเซ็นชื่อประชุมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ข้างนอกกัน
ไปร้านกาแฟ
แล้วก็มีภารกิจ นะครับมีภารกิจในกรรมาธิการบ้างนะครับบางท่านก็อาจจะมีภารกิจ ไปทำธุระ
ครับ
ไปเรียนหนังสืออยู่ข้างนอกเพราะนั้นเวลาเดินทางกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ทัน ถ้าอยู่ในกรรมาธิการซึ่งอาคารข้างๆเนี่ย ก็พอจะเดินมาทันถ้ามีสัญญาณในห้องประชุมกรรมาธิการก็จะลงมติ นะครับแต่ส่วนใหญ่พอช่วงเวลาสักบ่ายเนี่ย นะครับเมื่อการอภิปรายนี่มีการลากยาวกันมากขึ้น นะครับรัฐบาลแทนที่จะขอร้องสภาดีๆก็อาจจะชวนทะเลาะนะครับโต้ตอบกันยาวนานเนี่ยนะครับไอ้นัดหมายต่างๆเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ก็ทำให้เกิดปัญหาได้ อย่างอังคารก่อนเนี่ยนะครับสวเนี่ยหายไป91ท่าน
อืม
จาก140กว่ามัน150
150
150ในช่วงนั้นผมเป็นคนอภิปรายคนสุดท้ายพอดี
ครับ
นะครับก็บอกว่าก็นับไปเลยนะครับมันเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็ออก 303
หมายว่าท่านเรืองไกรเสนอให้นับองค์ประชุม
ก็ต้องนับเพราะว่าเวลามันล่วงมาพอสมควร
ส่วนมากโทษนะ
คือ ครับ
ส่วนมากประธานเนี่ย เวลาคนลงชื่อ ครบองค์แล้วเนี่ยเขาก็ดำเนินการประชุมไป
ครับ ก็คือเปิดประชุม
แต่พอถึงเวลาประชุมแล้วไม่มีคน
เวลาประชุมเนี่ยส่วนใหญ่สมาชิกที่ไม่ได้อภิปรายในที่ประชุมก็จะนั่งอยู่ข้างๆอยู่รอบๆนั่งห้องอาหารปรึกษาหารือคุยงานกันอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่เวลาเรียกเข้ามาประชุมหรือลงมติเนี่ยนะฮะเพื่อเช็คองค์ประชุมเนี่ยก็ทุกคนก็จะทำหน้าที่
ครับ ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยนะครับสมาชิกเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาจะลงให้นั้นน่ะถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะแสดงตน
ครับ
ก็ถูกต้อง
นะฮะว่า
โดยหลักการก็เป็นอย่างนั้น
เขาไม่ ขอให้นับเป็นองค์ประชุมของเขาเขาเซ็นชื่อมาประชุมนะแต่เวลานับองค์ประชุมเขาไม่เข้าห้องหรือเข้าห้องแล้วเขาไม่กดบัตร อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์
อืมอืม
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องปกติระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ทำกันมาทุกยุคทุกสมัยสวก็มีบ้าง
ครับ
นะครับเช่นกรณีการพิจารณากฎหมายสตงก็เคยทำมานะครับกรณีที่สว บางกลุ่มนะครับที่ประท้วงนายกสมชายถ้าจำได้วันที่7ตุลา
ครับ ครับ
51นะสวผู้หญิงท่านหนึ่งก็ยืนประท้วงแล้วก็ walk out ใช่ไหมหรือว่าถูกประชานเนี่ยขอให้เชิญออก
จำได้ ชื่อคุณรสนาโตสุตระกูล
อันนี้ก็มีอยู่ในบันทึกของประวัติศาสตร์
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อท่านรสนาแล้วเนี่ยใน91คน เมื่ออังคารก่อนเนี่ยก็มีชื่อสวรสนารวมอยู่ด้วย
อ๋อไม่ได้มาประชุม
ที่ไม่อยู่ในองค์ประชุม
ไม่อยู่ในห้องประชุม
นะครับ ก็ ไม่อยู่ในห้องประชุม
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องปกติทีนี้ที่อาจารย์ถามมาว่าการแก้รัฐธรรมนูญวันอังคารที่จะถึงกับวันพุธที่จะถึงซึ่ง
ครับ
มีนัดหมายวาระประชุมมาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็สิ่งที่น่าห่วงก็คือองค์ประชุมเหมือนเดิม
อืม
นะครับเพราะสส6คนเนี่ยถูกตัดออกไปแล้ว ใช่ไหมฮะประชุมไม่ได้
ประชุมไม่ได้ใช่ อ่า
ทีนี้สวอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมีภารกิจเพราะว่าสิ่งนี้เพิ่งเกิดเนี่ย ใช่ไหมหลังจากที่นายกเนี่ย ตกลงปรงใจในมติครม.ว่าจะแก้2มาตรา
ครับ
นะครับตกลงปรงใจว่าจะส่งวิกเตอร์บูธไปอเมริกาเนี่ย
ตกลงเป็น190กับมาตรา
ก็ มาตรา190กับมาตรา90กว่าๆหรือไงเนี่ยนะ
93 98 5
นะครับที่จะเป็นพวงใหญ่มาเหลือเป็น
เขตเลือกตั้ง
พวงเล็กนะครับ
แล้วก็บัญชีรายชื่อใช่
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่า ทุกวาระที่จะพิจารณาต้องเกินกึ่งหนึ่งแล้วต้องขานชื่อด้วย
ครับ
อันนี้อาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับถ้าปัญหาเนี่ยมันก็ดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะ
ล้มเหลวสิ้นเชิง
ดำเนินกิจการไปอย่างไร
ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านเรืองไกรคงจะเป็นตัวจริงเสียงจริงในการที่จะต้องพิจารณาโดยตรง
ฮะ ครับ ฮะ
ผมเรียนท่านผู้ชมว่า เรื่องที่อยู่ในข่าววันนี้ท่านเรืองไกรพูดถึงวิกเตอร์บูธก็ใช่ นั่นคือเรื่องหนึ่ง ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมรายงานเรื่องวิกเตอร์บูธแล้วขออนุญาตท่านเรืองไกรกับท่านจำบัญชัยรายงานสักสองข่าวกันแล้วกัน
ครับ ฮะ
ครับ
ข่าวแรกเรื่องวิกเตอร์บูธเนี่ย ก็มีหนังสือพิมพ์เอเชียแปซิฟิกนิวส์ไลน์ ได้ ได้นำเสนอข่าวว่า นายเซอร์จี ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย แสดงความเสียใจที่รัฐบาลไทยนี่ส่งวิกเตอร์บูธ ให้สหรัฐอเมริกา คือวิกเตอร์บูธนี่เป็นคนรัสเซียนะครับแล้วก็ ถูกจับโดยรัฐบาลไทยข้อกล่าวหาของเขาอยู่ที่อเมริกา ก็คือเป็น พ่อค้าที่มีส่วนส่งเสริม ในเรื่องการก่อการร้ายหรืออย่างไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าข้อหาจริงๆคืออะไรแต่ว่า คุณวิกเตอร์บูธนี่ไม่ได้ทำผิด กับประเทศไทยกับคนไทย เข้าใจว่าได้มีการคือเขาเป็นพ่อค้าอาวุธมาตั้งแต่อายุ 20-30 ปีนี้ก็อายุประมาณ 40 ต้นๆสุดท้ายก็มาถูกจับที่ประเทศไทยโดยการขอร้องของอเมริกา แต่ว่าสิ่งที่เขาได้นำเสนอหรือขายเนี่ยมีการกล่าวถึงการขายอาวุธให้โซมาเลีย ให้เยเมน ให้บางประเทศจะ เกี่ยวข้องไปที่แอฟริกาอัฟกานิสถานกับคือประเทศที่เป็นผู้ก่อการร้ายทั้งหลาย อเมริกาก็ ไปโยงเขาเข้ากับกระบวนการก่อการร้าย ซึ่งตรงนี้ก็ประเทศไทยก็เป็นเด็กดีก็เลยจับวิกเตอร์บูธขังอยู่2 ปี ถกกันตั้งนานว่าจะเอาให้ อเมริกาไปพิจารณาหรือไม่ สุดท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมานี่วิกเตอร์บูธถูกส่งไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในมือของรัฐบาลอเมริกาแล้วเข้าใจว่าจะมีการส่งขึ้นศาลเรียบร้อย เรื่องนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรแต่ข่าวที่น่าสนใจก็คือว่า เซอร์จี ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยบอกว่าจะ ต้อง ดำเนินการอะไรบางอย่างกับประเทศไทย
โอ้
นั่นก็คือ จะมีการคว่ำบาตรทางการทูตและก็ทางการค้า
อืม อืม
แล้วก็เรียกทูตของรัสเซียประจำประเทศไทยกลับประเทศ จะเหลือเพียงแต่ผู้ช่วยทูต และเจ้าหน้าที่ประจำบางส่วนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสสสวที่กำหนดการที่จะไปเยือนรัสเซียในช่วงนี้ขอให้ยกเลิกโครงการ เดินทาง แล้วก็รัสเซียจะขอยกเลิกโครงการร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดกับประเทศไทยอีกด้วย ก็เป็นปฏิกิริยาที่ตอบโต้มาจากทางรัสเซียนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่ภาพที่ผมมีในมือก็เป็นภาพของวิกเตอร์บูธก่อนจะพาขึ้นเครื่องบินลำนี้ฮะ จัดเครื่องบินให้ลำหนึ่งไปส่งให้อเมริกา รู้สึกว่าเรื่องนี้เอาละผมเรียนผมนั่งอยู่ท่านเรืองไกรเนี่ย ผมคิดว่า เอาละรัฐบาลก็ตัดสินใจทำตรงนี้ไปแล้ว ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรมากมายแต่ ถ้าขอกันได้นะครับ ผมขอความกรุณาให้รัฐบาลไทยเนี่ย ให้อธิบายต่อสาธารณชนคนไทย หรืออธิบายเหตุผลความจำเป็นให้รัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา ให้เข้าใจอย่างน้อยท่านอธิบายต่อสภานี่ก็เหมือนกับอธิบายต่อคนไทย
ก็ครับถูกต้อง
ให้บอกว่าท่านการทำอย่างนี้นี่ท่านมีเหตุผลความจำเป็นอะไร
อืม
ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการดำเนินของรัฐบาลดังกล่าว
อืม
และก็เรื่องนี้ผมก็เรียนไปถึง สมาชิกรัฐสภาทั้งวุฒิทั้งสส ว่าน่าจะต้อง ทำการตรวจสอบ ในแง่ของกฎหมายในแง่ของนโยบาย ในแง่ของการดำเนินการว่าไทยจะได้ประโยชน์ หรือจะเสียประโยชน์ ในการดำเนินการเรื่องนี้ นะครับก็ให้มีการตรวจสอบตามหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภานั่นนะครับ ผมก็คิดว่ามาตรการที่ดำเนินการ รัสเซียจะดำเนินการและดำเนินการไปแล้วกับประเทศไทยเนี่ยก็ขอฝากให้ช่วยกรุณาติดตาม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่อง ต่างประเทศอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องมาตรา 190 แต่ว่า 190 เป็นเรื่องของสนธิสัญญาระหว่างประเทศไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทีเดียวแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามและก็น่าสนใจขอเรียนเป็นเรื่อง ข่าวสำคัญในรายการมองไทยมองเทศเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนี่ผมเรียนว่า น่าสนใจ มีนักการเมืองไทยชื่อนายวัชระเพชรทอง มี คนต่างประเทศที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ชื่อโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม คุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนี้ได้ออกหนังสือไปหลายเล่มนะครับมีการเผยแพร่ในประเทศไทย เราก็ตั้งใจว่าจะมีการนำเสนออยู่เช่นรายงานเบื้องต้นของการกระทำที่อาจถือว่าเป็นอาชญากรรมต่อ มนุษยชาติในราชอาณาจักรไทย และก็สมุดปกขาวที่มีการเผยแพร่ไปแล้ว ก็เป็นเรื่อง อยู่ในข่าว ข่าวนี้ไปลงในเอกสารในระหว่างประเทศว่าทนายความระหว่างประเทศถูก กล่าวหาและทำท่าว่าผมไม่แน่ใจว่าถูกฟ้องหรือยังโดยคุณวัชระเพชรทอง คุณวัชระเพชรทองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ โดยคุณวัชระได้ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องสมุดปกขาวที่มีการเผยแพร่ในประเทศไทย ว่าเป็นเอกสารที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ก็คงจะเหมือนคำกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคลิป ตุลาการรัฐธรรมนูญนั่นแหละ ก็คือคลิปนั้นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเช่นเดียวกันก็คนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้น เรื่องนี้คุณวัชระเพชรทองบอกว่าได้ รับร้องเรียนมาจากชาวบ้านก็อ้างได้ เป็นสสก็ว่าไป แต่สิ่งที่กล่าวหาก็คือว่ามีข้อความที่หมิ่นเหม่ต่อการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในเอกสารหนังสือสมุดปกขาวดังกล่าว ที่กล่าวว่า ข้อความแรกก็คือข้อความที่พูดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงแทรกแซงทางการเมือง หลังจากเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อปี 2519 2553 2516 2535 ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง ข้อความนะ ข้อความที่สอง มีคนหลายคนที่ถูกจับและคุมขังฐานละเมิดกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ข้อความคือว่าอย่างนี้เท่านั้นเอง คือการยกเอาประโยคสองประโยคนี่มาเป็นเหตุที่หนึ่ง มาเป็นเหตุที่สองก็ดีของคุณวัชระเพชรทองเนี่ย ผมเหมือนกับผมอ้างเมื่อวานนี้ อ้างพรรคภูมิใจไทยที่ไปขึ้นป้ายทั่วอีสาน ป้ายขนาด12แผ่นไม้อัด มีสองประโยค ประโยคที่หนึ่งก็คือว่า
ปกป้อง
ขอปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อันที่สองก็คือว่า ต่อต้าน รัฐไทยใหม่ ผมให้ความเห็น วันก่อนผ่านรายการไปแล้วว่าเอาละปกป้องสถาบันกษัตริย์เนี่ยพอเข้าใจเนื้อหาได้แต่ผมคิดว่าพรรคการเมืองไม่ควรจะเอาสถาบันกษัตริย์มาหากิน
ไม่ถูก
พรรคการเมืองพรรคเดียวเล็กๆอย่างพรรคภูมิใจไทยคน30กว่าคนเนี่ยนะคุณจะมาอาสาปกป้องสถาบันกษัตริย์
คำพูดว่าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นคำหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ไม่ใช่ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพยิ่งกว่าอีก
เพราะว่า ราชวงศ์จักรีเนี่ยปกป้องประชาชนไม่ใช่ใครไปปกป้องท่าน
การพูดอย่างนั้นน่าจะหมิ่นมากกว่า
นี่ไม่เข้าใจนะ หมิ่นนะอย่างนี้หมิ่นเลยนะ
และอันที่สองนี่ถ้าบอกว่า ต่อต้านรัฐไทยใหม่ วันนี้ถ้ารัฐไทยคือเผด็จการ ถ้าผมอาจารย์วันชัยต้องการให้เป็นประชาธิปไตยนี่คุณเนวินต่อต้านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณเนวินจะเอาอะไรผมก็รู้ว่าคุณเนวิน
คือคำว่าต่อต้านรัฐไทยใหม่
ส่งเสริมหรอ
รัฐนี่มันหมายถึง state นะฮะ
รัฐคือ state
มันไม่ใช่ government นะ
ครับ
หรือไม่ใช่ cabinet นะ
ครับ
เพราะนั้นไอ้รัฐ ไอ้ state เนี่ย มันเป็นยังไงต่อต้านมาได้ไหม มันเหลวไหลจริงๆ
เอาล่ะเมื่อกี้นี่พูดถึงข่าวของโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมที่ เขาบอกว่าคุณวัชระเพชรทองเนี่ยกำลังเล่นการเมืองแบบโอเวเลียนโอเวเลียนก็คือพวกลัทธิเผด็จการ โดยหาข้ออ้างเรื่องสถาบันกษัตริย์บ้างหาข้ออ้างเช่นกฎหมายพิเศษอะไรต่างๆเพื่อมาเล่นงานคน
เหลวไหล
ก็เรียนว่าข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้น ตอนที่จะมีการชุมนุม ของคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์เนี่ยเนื่องจากรำลึกถึง6เดือน ของการ สังหาร91ศพเนี่ยก็แปลกครับท่านพลเอกประยุทธ์ ได้ออกประกาศก็คงจะอยู่ในเนื้อข่าวที่ท่านผู้ชมได้ติดตามแล้ว ว่า1ห้ามใส่เสื้อแดง
ไปห้ามก็ได้
ผิดกฎหมาย
ไม่ห้ามก็ไม่ได้
อันที่สองห้ามถือตีนตบหัวใจตบ
มันเป็นสิ่ง
ห้ามครอบครอง ห้ามเอารองเท้าห้ามเอาหน้าตาใครไปพิมพ์ใส่รองเท้าแต่อะไรที่เป็นเอกสารที่ขัดต่อข้อกำหนด ในพรกฉุกเฉิน
มันห้ามไม่ได้
รวมทั้งในกฎหมายความมั่นคงนี้จะถูกจับมีโทษขัง2ปี ก็เรียนว่านั่นเป็นประกาศของทางผู้บัญชาการทหารบกผมก็คิดว่าเป็นประกาศที่หมิ่นเหม่ต่อ คือมันไม่หมิ่นเหม่มันไปขัด
คือกฎหมายบัญญัติไว้แบบว่าถ้าทำอย่างนี้ผิดกฎหมาย
หลักสิทธิ ตอนนี้เขาก็ต้องถือว่าอำนาจคือกฎหมายไง ก็เลยถือว่าตัวเองผู้ถืออำนาจคือกฎหมาย
คือมันไม่ถูกเรื่อง
ก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นประกาศของทางกองทัพบกนะครับ ก็เอาละทั้งหมดทั้งหลายมันขึ้นจากเกิดจากความขัดแย้งที่มีในสังคมไทย ท่านประยุทธ์ก็หวังดีอยากจะให้วันนั้นเป็นข่าวว่ายังไงนะเป็นข่าวบอกว่า ท่าน ขอให้คนไทยกลับมาทบทวน เรื่องการรักษาวินัยและกฎหมาย ถ้าท่านตามใจตัวเองอยู่อย่างนี้ต่อไปประเทศไทยจะตกไปอยู่อันดับ10ของอาเซียนในการพัฒนา ก็ทหารไม่ยุ่งการเมืองแต่เราทำหน้าที่ตามที่ฝ่ายบริหารสั่งการเท่านั้น ผมก็คิดว่าท่านพลเอกประยุทธ์น่าจะยังไม่เข้าใจเรื่องการเมือง
ไม่เข้าใจกันเมือง ไม่เข้าใจเลย
ก็เรียนว่าอยากจะมีโอกาสเสวนากับท่านนะ ถ้ามีโอกาสจะได้คุยกันก็จะยินดีนะครับท่านผบ.ทบ. เพื่อจะได้ ไม่ได้ไปอ้าง
บ้านเมืองจะได้มีทางออกว่างั้นนะ
ลักษณะอำนาจบ้านเมืองจะได้มีทางออกก็เรียนว่าอยากจะคุยด้วยจริงๆในเรื่องสร้างสรรค์ที่มันจะไปสู่การ แก้ไขปัญหาได้ในระยะยาว ส่วนเรื่องสมุดปกขาวของคุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมกับคณะทนายความ รวมทั้งเอกสารที่จะนำเสนอต่อ ICC เนี่ย ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นจำเลยส่วนหนึ่ง จะไปอ้างว่าเอกสารดังกล่าว ละเมิดกฎหมาย อาญามาตรา 112 อย่างที่กล่าวหานี่โดยอ้างข้อความอย่างที่อ้าง นั้นน่ะผมคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคภูมิใจไทย ขอความกรุณาทั้งสองพรรคนั่นแหละครับ
อย่าไปยุ่ง
ว่าอย่าได้ไป ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ มาคลุกคลีกับเรื่องการบ้านการเมืองที่ท่านกำลัง ต่อสู้ฟาดฟันกับพี่น้องประชาชนอยู่เลย
เพราะกฎหมายหมิ่นมันใช้ในบ้านเราอย่าไปใช้กับ
คือไปใช้กับ
ประเทศอื่นก็ไม่ได้
คนต่างประเทศเนี่ยมันเขาก็ ถึงแม้ว่าทุกคน จะอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ว่า คือเราก็จับคนต่างประเทศหลายคนนะหลายคนก็ขอพระราชทานอภัยโทษมา
ครับถูกต้อง
ผมก็เรียนเพียงสองข่าวแต่ว่าข่าวที่ อยากหยิบยกมาในวันนี้ก็คือว่าพันธมิตร ได้เตรียมการ ใหญ่เพื่อที่จะมีการต่อต้าน พรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกัน ขอคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมก็ ยังไม่ได้ถามท่านเรืองไกรว่าความจริงเรื่องอย่างนี้เนี่ย ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาที่ถือเป็นส่วนหนึ่ง ในการถือดุล อำนาจในการตรากฎหมายอยู่เนี่ยมีการพูดคุยอะไรกันอย่างไรเพราะว่าสภาล่างเนี่ยมันหนักแล้วล่ะ
ครับ
ฝ่ายค้านก็ไม่เอา
อืม
ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ย ฝ่ายคุณบัญญัติ
เสียงแตกแล้ว
ก็เสียงแตก
เสียงแตก
ทำท่าว่าจะผ่านไหมครับหรือยังไง
ทะเลาะกัน
ก็คงเป็นดุลพินิจของแต่ละท่าน แต่ก็เห็นบอกว่าในฝ่ายสวก็อาจจะมีสัก
อืม
4-5 กลุ่มนะครับ ก็ฟังดู
อืม
ซึ่งกลุ่มที่อาจจะคัดค้านเนี่ยนะครับ ฟังจากข่าวก็อาจจะ ให้ฉายาว่าเป็นสวสายพันธมิตรบ้าง อะไรบ้างที่จะคัดค้านอะไรเงี้ยนะฮะอีก4กลุ่มก็อาจจะคล้อยตามทาง
อ๋อ กลุ่มคุณสมชายแสวงการกลุ่มนี้
อะไรตามนองนั้นนะฮะ แต่ว่ากลับมาที่2ประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะครับว่า การที่ส่งคุณวิกเตอร์บูธไปเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องนี้มันแปลกอย่าง ก็ในมุมมองผมเนี่ยนะฮะว่า คนไทยรู้หลังอเมริกาป่ะ ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่ถามว่าอยากให้รัฐบาลอธิบายต่อประชาชนหรือตัวแทนประชาชนก็คือสภาของเขาเนี่ยนะครับว่า ประชาชนหรือสภาเนี่ยรู้หลังจากอเมริกาไหม และไอ้เครื่องที่พาเขาไปเนี่ยพาในบูธกลับไปเนี่ยมันเป็นเครื่องเดิมหรือเครื่องใหม่
อืม
แล้วมันเตรียมการอย่างไร
นั่นเด็
มันรู้มติครม.ก่อนเลยเหรอ
เออ
เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เราอยากจะวิเคราะห์อยากจะสอบถามรัฐบาล แล้วเรื่องนี้ถามว่า ไทยได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ย แน่นอนนะถ้าดูข่าวที่รัสเซีย
แถลงออกมา
แสดงอาการออกมาเนี่ยก็
ครับ
น่ากลัวมาก
น่าจะเสียประโยชน์ แต่ถ้าคำถามของอาจารย์บอกว่ารัฐบาลได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ยก็อาจจะสโคปง่ายขึ้น
อ๋อ
ถูกไหมฮะว่าตัวรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
cabinet เนี่ย นะครับไม่ใช่ state เนี่ย อาจจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่ามีอะไรที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ย นะอเมริกามาก่อนประชาชน ไหนเคยพูดว่าประชาชนต้องมาก่อน
เออ
นะฮะใครพูดผมก็จำไม่ค่อยจะได้ นะฮะ
อะไร
อีกประเด็นหนึ่ง นะครับ บางกอกมาสเกอร์ อ่านอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ
เออ มา คือ
แปลว่าการสังหารหมู่
การฆ่าการสังหารหมู่
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพฮะ
ก็มีการไปเรียกร้องผ่านกระบวนการ ทางศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
นะครับคุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมก็ทำหนังสือขึ้นมาโต้ตอบ
ครับ
นะครับไอ้เรื่องนี้ก็มาหยิบขึ้นมาว่านะฮะ มีการ ไปใช้ อะไรอะคือรักพ่อมากกว่าคนอื่น แอบอ้างสถาบัน นะครับซึ่งเราก็เข้าใจว่าพ่อ นะครับในบ้าน นะครับก็รักลูกเท่าๆกันพ่อของแผ่นดินก็รักลูกไม่ต่างกัน
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเทิดทูนมาตลอด
ครับ
นะครับ แต่ถ้าใครจะไปฉกฉวยอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต่างกับครอบครัวใหญ่ๆนะครับที่พ่อแม่นะครับ ถูก คนที่เป็นพยายามทำเป็นตัวเป็นลูกรักอยากจะเข้าไปจัดการกองมรดกไม่ต่างกัน นะครับทั้งที่พ่อแม่ก็ดูแลลูกเท่าๆกันนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าจะย้อน ประเด็นเรื่องที่ผ่านมาวันสองวันที่ของกองทัพบกห้ามเนี่ย
ครับ
นะครับ ที่จริงน่าจะห้ามอีกอันหนึ่ง นะครับห้ามกินแตงโมไปด้วยเพราะแตงโมมันสีแดง นะครับก็ฝากให้คิดเท่านี้ครับ
จำใจมีอะไรต่อสุดท้ายไหม เชิญ
ของว่าเชิญท่านดีกว่า
ครับ
ครับ
ผมก่อนที่จะเบรกสัก2 นาทีขออนุญาตเรียนว่าวันนี้เนี่ยอยากหยิบยกเรื่องสำคัญก็คือเรื่องที่กำลังจะเข้าสู่สภา เข้าใจว่ามีการนัดแนะกันวันที่23 24 25นี่ครับที่
ครับ
สภารัฐสภาก็แล้วกัน คำว่ารัฐสภานี่หมายถึงทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาประชุมร่วมกัน ซึ่งผมเข้าใจว่าไม่รู้วาระท่านเรืองไกรได้รับหรือยังแต่ว่า ก็คงจะมีการแก้ไขกัน2ประเด็นคือเรื่องมาตรา190แล้วก็เรื่องเขตเลือกตั้ง
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับมาตรา593และก็มาตราอื่นที่เกี่ยวข้องกันอยู่เป็นการ
ครับ
กำหนดเขตเลือกตั้งแล้วก็เรื่องบัญชีรายชื่อใหม่ ก็คงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ระบอบ
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะประชาชนไม่ได้
การปกครองของไทยนะครับเท่าใดนักเกี่ยวข้องเรื่องการเลือกตั้งและก็อำนาจรัฐบาลเท่านั้นเอง ผมก็เลยจะขอพูดคุยเรื่องสำคัญ ความจริงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเรา คุยกันมาหลายรอบว่ามัน ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาประเทศไทยในปัจจุบัน
ไม่เกี่ยวครับ
วันนี้ถ้าเรียนท่านผู้ชมว่าปัญหาหนักๆของเราที่มีเหลืองมีแดงมีการชุมนุม วันก่อนวันศุกร์ที่ราชประสงค์นี่ก็คนมาเยอะเยอะมาก เยอะมากจนคุณพลเอกประยุทธ์รัฐบาลก็ตกใจ ว่าทำไมไม่ได้ขนาดห้ามใช้เสียงห้ามประกาศห้ามใส่เสื้อแดงประกาศห้ามมีตีนตบคนก็แห่กันมามากมายขนาดนี้เนี่ยแปลว่ายังไง ต้องเข้าใจว่านี่คือบรรยากาศของประเทศไทยที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ไปสู่ระบอบใหม่จนกว่าจะมีระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละครับเหตุการณ์จึงจะสงบ ส่วนรัฐธรรมนูญนี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราขอมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนหน่อยหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมีการเตรียมการเลือกตั้งอาจจะมีการยุบสภาด้วยว่าอย่างนั้น จะยุบหรือไม่ยุบอย่างไรหรือไม่แล้วขอพัก2 นาทีเดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับ
ครับ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234
มาดามสเต็กเฮาส์ร้านอาหารสไตล์บ้านล็อกโฮม ท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น อิ่มอร่อยกับอีกสารพัดเมนู และลาวามาดามของหวานขึ้นชื่อ ที่คุณไม่ควรพลาด
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 02 455 7711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
เพลิงไหม้อัคคีภัย ไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อต